Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where you to come from? Where you to go?
เอาละวันนี้เราอยู่กันใน Brookhaven วันนี้ น้ำท่วมนะ รถก็จมอยู่ตรงโน้น โอเค วันนี้เราอยู่ใน Brookhaven วันนี้เรามาเป็นครูบากับน้องเอวา น้องเอวาคืออะไร น้องเอวาเป็นเสือสาวสุดสวยสุดเซ็กซี่
Hello.
เป็นน้องเสือสาวที่จะมาแทงแกเจ้าหมูเด้งแง่ ครูบาช่วยน้องเอวา โอ้ย พอน้ำท่วมปุ๊บแหลก ครูบากับน้องเอวามาแล้ว เป็นไงทุกคน วันนี้ผมโชคดีมากเลยว่า ผมได้เจอคนอ้าว เนี่ยคนไทยอีก กล่อง อีกล่อง เนี่ยคนไทยเป็นคนไทยที่แปลก แล้วมันน้ำท่วม ครูบาผู้ประสบภัยจะพาทุกคน จมน้ำท่วมไปพร้อมกัน <laughs> ไม่ครูบาต้องช่วยคน โดยการให้ทุกคน เอาฉลามมา ให้ทุกคนเลี้ยงฉลาม เอาไม่มีฉลาม ครูบาช่วยด้วย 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 ครูบามาช่วยแล้วน้องหมูเด้ง ครูบามาช่วยแล้วครูบามาช่วยแล้วน้องหมูเด้ง
Hello.
บทซับนี่มีคนไทยนี่ไงออกัสนี่ ออกัสมีแฟนแล้วชื่อ มิวกี้ มิวกี้ วาด มิวกี้ น้องมิวกี้นี่น้องมิวกี้ โว้ว น้องมิวกี้กับน้องออกัส กำลังจีบกัน What ล็อกประตูบ้านใส่ด้วย <laughs> ขอลองเช็คซิ เช็คดูซิ รออยู่อะไรนะ ตู้เซฟฮ่าฮ่าฮ่า I'm so sorry น้องมิวกี้ เราต้องใช้บันได ตรงนี้ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ เราลงหลบตรงนี้แม่เขาเห็น แล้วเราก็ต้องใช้ อะไรนะใช้เตียง ครูบากับน้องเอวา ไม่ใช่ผิดตัว นี่ตัวนี้ นี่ เจ้าครูบาเจ้าทำอะไรลงไป เจ้าทำอย่างนี้มันไม่ดีนะ เจ้ามันเป็นเสือสมิงแย่ เจ้าเป็นเสือแย่เจ้าครูบา ครูบาเอ้ย เจ้าเป็นพระที่ไม่ดีครูบา เจ้าเป็นคนไม่ดี อย่าปากเจ้าหมูเด้น ข้าจะปล้นพวกข้าจะเอาเงินไปเทรดหุ้น <laughs> อ้าวเฉยเลย มันปิดกระจกไปหมดเลย แล้วเราจะปล้นยังไงล่ะทีนี้ เอาแล้วไปทักทักไม้เขารู้แล้ว ถ้าเขาเข้ามาเขารู้แน่นอน ไม่ใช่ทางนั้น ต้องหาวิธีสิ ต้องหาวิธี ข้างๆไงด้านข้างๆด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างปุ๊บปุ๊บ
Hello.
ครูบากับน้องเอวาโดนแบน โอ้ยเขาเตรียมรอแบนเลยอ่ะ ฉันบอกแล้วไงเจ้าครูบา มันไม่ฟังกันบ้านสิเจ้าครูบาเจ้าปล้นขั้นบ้านเขาไม่ได้ มันผิดรู้ไหมครูบา มันปล้นบ้านไม่ได้ ครูบาเจ้าฟังฉันสิกลับมาหาหมูเด้งเดี๋ยวนี้ครูบา ไม่เจ้าหมูเด้ง ครูบาจะเอาตังค์ไปซื้อเลมโบกินี่ อยู่ไหนนะน้องพิกกี้ มันมีอีกวิธีก็คือมันจะมีอีกวิธีที่เลือนก็คือที่ผมไปดูมาก็คือ กดไปที่อันนี้แล้วมันจะมีไอกองขยะบ้าๆบอๆที่คุณ toxic กัน หรือทำตัวเกียร์ใส่กัน คือมันบ้ามากคุณ อันนี้เหรอ มันอาจจะอยู่ใต้นี่ไง ผมขอทำตัวเรือนแค่ตัวเดียว เรียกวัว คน
Bye, have a great time.
เอา น้องมิวกี้ น้องมิวกี้ เอามาฟังไม่ได้นะมันจะไปฟังทำไมไม่ได้อะ ครูบากับน้องเอวา อุ้ย เขาแค้นผมแน่เลย แค้นผมแน่เลยเขากำลังตามล่าผมแล้วเขาเห็นผมอยู่ด้านหลังแล้วเขากำลังจะมาหาผมโอ้ไม่นะหมูเด้งช่วยครูบาด้วยไม่ครูบาหมูเด้งไม่ช่วยครูบาหรอกแต่เดี๋ยวหมูเด้ง ครูบาเคยช่วยหมูเด้งหลายรอบแล้วนี่คือรอบสุดท้ายใช้ความน่ารักของแกเป็นประโยชน์สิในการให้อภัยในการทำให้พวกเขาให้อภัยผมได้ไหมเจ้าหมูเด้งไม่ได้หรอกครูบาไปขอน้องเอวาหนูน เมียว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  เอออยู่กับน้องหมูเด้งดีกว่า <laughs> ไปด้วย ไปด้วยไม่ทำตัวเลือนแล้วครับ โอ้ไปด้วย <laughs> ติดเสือ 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 ติดกับน้องเอวาเฮ้ยน้องเอวาไม่ได้ตัวอ้วนขนาดนั้น <laughs> เจ้ากำลังผิดเจ้ากำลังบูลลี่น้องเอวาของครูบาจะออกไปเดี๋ยวนี้ แน่ น้องเอวาขู่มันน้องเอวาขู่มันเงี้ยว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 